สาเหตุของการต้องตั้งนะโม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลังจากออกพรรษาแล้ว เป็นระยะเวลาที่ท่าน อาญาครูดี พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร และพระอาจารย์กู ธรรมทินโน ได้พบพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ต่อมาได้ประวารณาตน ขอเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สาเหตุที่พบกันมีอยู่ว่า ระยะเวลาดังกล่าว พระอาจารย์มั่น พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอีกหลายรูป ได้เที่ยวธุดงค์ไปพักที่วัดป่าภูไทยสามัคคี บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร ญาติโยมทั้งหลายในบ้านม่วงไข่ ได้พากันไปนมัสการ และขอฟังพระธรรมเทศนาของท่าน สำหรับพระภิกษุที่ไม่ร่วมฟังด้วยในคราวนั้น ก็มีท่านอาญาครูดี พระอาจารย์ฟั่น และพระอาจารย์กู พระอาจารย์มั่นได้แสดงพระธรรมเทศนาเบื้องต้น ในเรื่องการให้ทาน รักษาศีล และการบำเพ็ญภาวนา ตามขั้นภูมิของผู้ฟังว่า การให้ทานและการรักษาศีลภาวนานั้น ถ้าจะให้เกิดพลานิสงส์มาก จะต้องละจากความคิดเห็นที่ผิด ให้เป็นทุกข์เสียก่อน ท่านยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวชาวบ้านมากที่สุด ขึ้นอ้างว่า ชาวบ้านม่วงไข่นั้น ส่วนใหญ่นับถือภูตผีปีศาจ ตลอดจนเทวดาและนางไม้เป็นสรณะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลวไหล ไร้เหตุผล ท่านได้แสดงข้อเท็จจริงขึ้น หักล้างหลายประการ และได้แสดงพระธรรมเทศนาอันลึกซึ้ง จนกระทั่งชาวบ้านเห็นจริง จึงละจากมิจฉาทิฏฐิ เลิกนับถือภูตผีปีศาจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โยมคนหนึ่ง ได้กราบเรียนถามพระอาจารย์มั่นว่า เหตุใด การให้ทาน หรือการรับศีลจึงต้องตั้งนะโมก่อนทุกครั้ง จะกล่าวคำถวายทาน และรับศีลเลยทีเดียวไม่ได้หรือ พระอาจารย์มั่น ได้แสดงธรรมเรื่องนะโมอย่างลึกซึ้งให้ฟังว่า เหตุใดหนอ นักปราชญ์ทั้งหลาย จะสวดก็ดี จะรับศีลก็ดี หรือจะทำการกุศลใดๆก็ดี จึงต้องตั้งนะโมก่อน จะทิ้งนะโมไม่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ นะโมก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญ จะยกขึ้นพิจารณา ได้ความปรากฏว่า นะคือธาตุน้ำ โมคือธาตุดิน พร้อมกับบทพระคาถาขึ้นมาว่า มาตาปิตุ ติกะสัมภโว โอทนะกุมมา สปัจจโย สัมภวธาตุของมารดา บิดาผสมกัน จึงเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาแล้ว ก็ได้รับข้าวสุกและขนมกุมมาศ เป็นเครื่องเลี้ยง จึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้ นะ เป็นธาตุของมารดา โมเป็นธาตุของบิดา ฉะนั้น เมื่อธาตุทั้งสองผสมกันเข้าไป ฝ่ายธาตุของมารดา เคี่ยวเข้าจนได้นามว่า กะละ คือน้ำมันหยดเดียวณที่นี้เอง ปฏิสนธิวิญญาณเข้าถือปฏิสนธิได้ จิตจึงได้ปฏิสนธิในธาตุนโมนั้น เมื่อจิตเข้าไปอาศัยแล้ว กะละก็ค่อยเจริญขึ้น เป็นอัมพุชะ คือเป็นก้อนเลือด เจริญจากก้อนเลือดมาเป็นคณะ คือเป็นแท่งและเปสี คือชิ้นเนื้อ แล้วขยายตัวออกคล้ายรูปจิ้งเหลน จึงเป็นปัญจสาขา คือแขนสอง ขาสอง หัวหนึ่ง ส่วนธาตุพอ คือลม ทอ คือไฟนั้น เป็นธาตุเข้ามาอาศัยภายหลัง เพราะจิตไม่ถือ เมื่อลักจากกะละนั้นแล้ว กะละก็ต้องทิ้งเปล่าหรือสูญเปล่า ลมและไฟก็ไม่มี คนตาย ลมและไฟก็ดับหายสาบสูญไป จึงว่าเป็นธาตุอาศัย ข้อสำคัญจึงอยู่ที่ธาตุทั้งสอง คือนโมเป็นดั้งเดิม ในการต่อมา เมื่อคลอดออกมาแล้ว ก็ต้องอาศัยนะมารดา โมบิดา เป็นผู้ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงมาด้วยการให้ข้าวสุก และขนมกุมมาศเป็นต้น ตลอดจนการแนะนำสั่งสอนความดีทุกอย่าง ท่านจึงเรียกมารดาบิดาว่า ปุพพาจารย์ เป็นผู้สอนก่อนใครๆทั้งสิ้น มารดาบิดาเป็นผู้มีจิตเมตตา จิตต่อบุตรธิดา จะนับประมาณมิได้ มรดกที่ท่านทำให้ กล่าวคือ รูปกายนี้แลเป็นมรดกดั้งเดิม ทรัพย์สินเงินทองอันเป็นของภายนอก ก็เป็นไปจากรูปกายนี้เอง ถ้ารูปกายนี้ไม่มีแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ ชื่อว่าไม่มีอะไรเลย เพราะเหตุนั้น ตัวของเราตัวนี้เป็นมูลมรดกของมารดาบิดาทั้งสิ้น จึงว่าคุณของท่านจะนับประมาณมิได้เลย ปราชญ์ทั้งหลายจึงหาได้ละทิ้งไม่ เราต้องเอาตัวเราคือนะโมตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงทำกริยาน้อมไหว้ลงภายหลัง นะโมท่านแปลว่า นอบน้อม เป็นการแปลเพียงกิริยา หาได้เป็นต้นกิริยาไม่ มูลมรดกนี้แลเป็นต้นทุน ทำการฝึกหัดปฏิบัติตน ไม่ต้องเป็นคนจนทรัพย์สำหรับทำทุนปฏิบัติ นะโมเมื่อกล่าวเพียงสองธาตุเท่านั้น ยังไม่สมประกอบหรือยังไม่เต็มส่วน ต้องพลิกสระพยัญชนะดังนี้คือ เอาสระออกจากตัวนอหนู มาใส่ตัวมอม้า เอาสระโอจากตัวมอม้ามาใส่ตัวนอหนู แล้วกลับตัวมะมาไว้หน้าตัวโน เป็นมโน แปลว่า ใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงได้ทั้งกายและใจ เต็มตามสมควรแก่การใช้เป็นมูลฐานแห่งการปฏิบัติได้ นะโมคือใจนี้เป็นดั้งเดิม เป็นมหาฐานใหญ่ จะทำจะพูดอะไร ก็ย่อมเป็นไปจากใจนี้ทั้งหมดได้ ในพุทธพจน์ว่า นะโมปุพพังคมา ธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ พระบรมศาสดาจะทรงบัญญัติพระธรรมวินัย ก็ทรงบัญญัติออกไปจากใจ คือมหาฐานนี้ทั้งสิ้น เหตุนี้ เมื่อพระสาวกผู้ใดมาพิจารณาตาม จนถึงรู้จักนะโมแจ่มแจ้งแล้ว มโนก็สุดบัญญัติ คือพ้นจากบัญญัติทั้งสิ้น สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ ต้องออกไปจากนะโมทั้งสิ้น ของใครก็ก้อนของใคร ต่างคนต่างถือเอาก้อนอันนี้ ถือเอาเป็นสมบัติ บัญญัติตามกระแสแห่งน้ำ โอคะ จนเป็นอวิชชาตัว ก่อภพก่อชาติด้วยกัน ไม่รู้เท่า โดยการหลงถือตัวว่า ตัวเป็นของเรา เป็นของเราไปทั้งหมด